วิธีแก้ไขปัญหา Facebook ติดเหลืองนะครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงสถานะบัญชีนะครับผมเราจะเห็นว่า Facebook ของเรามันติดเหลืองแบบนี้นะครับผมอาจจะเคยทำผิดกฎอะไรสักอย่างของ Facebook มานะครับผมจะขึ้นรายการแบบนี้มานะครับผมเราจะมาแก้ไขกันนะครับผมทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราจะต้องมาดูที่ที่ปุ่มนี้นะครับผมทุกคนอาจจะอยู่บนบ้างล่างบ้างนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรงรายงานปัญหานะครับผมตรงนี้ ครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเราจะเจอแบบนี้อ่านะครับผมย้อนกลับไปแล้วเขย่าโทรศัพท์เราก็ทำตามนี้เลยนะครับผมกดย้อนกลับแล้วก็เขย่าโทรศัพท์สองทีสามทีก็จะโผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมา กดรายงานปัญหานะครับผม ก็จะมีแบบหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วกดใส่ในรายงานนะครับผม นี่จะได้แบบนี้ แล้วก็ต้องถ่ายภาพหน้าจอนะครับผมหน้าจอของหน้า Facebook ที่เราติดเหลืองนะครับผม กดไปที่ ที่เดิมนะครับ กดไปตรงที่ปุ่มเดิมนะครับผมนี่ทำตามขั้นตอนผมได้เลยนะครับผม สถานะบัญชีนี่แล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอหน้านี้ให้เขาด้วยนะครับผมนี่กดถ่ายไปเลย แล้วก็อย่าลืม พิมพ์ข้อความตามไปด้วยนะครับผมตามนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีทีมงาน Facebook สวัสดีทีมงานช่วยเหลือ Facebook นะครับผม พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ บัญชี Facebook ของฉัน นะครับบัญชี Facebook ของฉัน มีปัญหา บัญชี Facebook ของฉันมีปัญหาในคำเตือนโปรด แก้ไข ปัญหา โปรดแก้ไขปัญหานี้โดยเร็ว ขอบคุณ นี่นะครับใครที่มีปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับให้ไปแก้ไขตามขั้นตอนที่ผม ทำให้ดูได้เลยนะครับขอบคุณครับ